นักวิจัยจากประเทศสิงคโปร์ได้พัฒนาแบตเตอรี่ที่มีความบางในระดับกระจกตาของเราได้สำเร็จแล้วนะครับ ตั้งเป้าหมายจะนำไปใช้กับคอนแทคเลนส์อัจฉริยะเพื่อเป็นแหล่งพลังงานให้คอนแทคเลนส์อัจฉริยะสามารถทำงานได้นานขึ้นนั่นเองครับ คอนแทคเลนส์เป็นอุปกรณ์สำหรับดวงตาที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาสายตา และแม้ว่าปัจจุบันจะมีบริษัทที่เริ่มพัฒนาคอนแทคเลนส์อัจฉริยะที่สามารถทำงานได้มากขึ้น แต่ก็ติดกับปัญหาว่าจะทำให้เซ็นเซอร์ต่างๆ บนคอนแทคเลนส์ทำงานได้อย่างไร ในเมื่อไม่มีแหล่งจ่ายไฟที่เล็กพอ เพื่อแก้ไขปัญหานี้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยาง จากประเทศสิงคโปร์จึงได้สร้างแบตเตอรี่แบบใหม่ที่เคลมว่ามีน้ำหนักบางเบาเท่ากระจกตา และยังสามารถชาร์จพลังงานจากน้ำตาของเราได้ด้วยครับ และเมื่อพัฒนาแล้วเสร็จก็เชื่อว่าจะเอื้อไปสู่การผลิตคอนแทคเลนส์อัจฉริยะในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นครับ แบตเตอรี่ดังกล่าวมีความหนา 0.5 มิลลิเมตร ถูกเคลือบด้วยเอนไซม์ชื่อว่ากลูโคสออกซิเดส โดยมีองค์ประกอบของน้ำอยู่ภายใน เมื่อแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นสัมผัสกับโซเดียมไอออนและคลอไรด์ไอออนในน้ำเกลือ ซึ่งในที่นี้จะอยู่ในรูปแบบของน้ำตา เกลือและเอนไซม์ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าจากการแตกตัวโมเลกุลของน้ำได้นั่นเองครับ นักวิจัยได้ทดสอบวัดกระแสไฟฟ้าของแบตเตอรี่ที่บางเท่ากระจกตา ด้วยการแช่แบตเตอรี่ตัวนี้ ในสารละลายที่มีส่วนประกอบเหมือนน้ำตา แล้วพบว่าตัวแบตเตอรี่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ 45 ไมโครแอมแปร์ ให้กำลังไฟฟ้าสูงสุด 201 ไมโครวัตต์ และยังรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้า โดยมีรอบการชาร์จอยู่ที่ 200 รอบ อย่างไรก็ตามการพัฒนาดังกล่าวยังอาจเร็วเกินกว่าจะสรุปได้ว่า จะได้เห็นคอนแทคเลนส์อัจฉริยะที่สามารถแสดงภาพและข้อมูลเหมือนที่เห็นในภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ได้เร็วๆนี้หรือไม่ เพราะการสร้างคอนแทคเลนส์อัจฉริยะในปัจจุบันยังต้องมีการพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อให้การส่งภาพและข้อมูลต่างๆ เกิดขึ้นจริง ในระดับความเล็กเท่าดวงตาได้เสียก่อนครับ แต่งานวิจัยชิ้นนี้ก็นับได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่อาจจะช่วยให้การพัฒนาคอนแทคเลนส์อัจฉริยะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้น โดยงานวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Nano Energy ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีจากทั่วโลกเช่นกันครับ